ที่ว่าเพื่อร่วมกงเนอะควรจะเป็นคนนะ สวัสดีครับ จะมีคนอยู่ที่นี่จริงๆเหรอเนี่ยว้า เออเออ เออโอ๊ย เหรอตุ๊กตาเหรอ ร้องได้ด้วย
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นอะไรกันล่ะ
ซื่อบื้อจริงๆเลย
พูดได้ด้วยเหรอ
โมโคน่าตื่นแล้วเหรอ
หลับสบายจัง
ที่แบบนั้นหลับลงได้ยังไงอะ
ได้ไม่ได้ก็สามปีแล้วอ่ะ
จำศีลหรือไง
โมโคน่าฉันได้เด็กทำงานเป็นเบ้แล้ววันนี้มาดื่มกันเถอะไม่เมาไม่เลิกเลยนะ
ดีเลยฮะดื่ม
เจ้าซาลาเปาดำเนี่ยนะเพื่อร่วมกงว่าแต่โมโคน่าคืออะไรครับ
โมโคน่าก็โมโคน่านะสิลักษณะนามก็คือหนึ่งโมโคน่าสองโมโคน่า
ผมไม่ได้ถามเรื่องนั้นซะหน่อย
สรุปว่าพวกเธอออกไปซื้อของด้วยกันนะส่วนเงินก็ออกไปก่อนแล้วกัน
เงินผมเนี่ยนะ
พยายามเขานะเบคุง
พยายามเข้านะ
เข้าใจแล้วล่ะครับ
รีบไปรีบมานะ
ได้
ดูสิน่ารักจังเลย
กลมดิกเลยนะ
อุ๊ยยังกับเด็กผู้หญิงเลยอะ
เฮ้ยเจ็บใจนักเชียวพูดเองเออเองหมดทุกอย่างเลยแล้วทำไมเราต้องมาซื้อของให้ด้วยเนี่ยไม่ใช่ว่าเราขัดใจคนเป็นหรอกนะ เราแค่ไม่อยากมีเรื่องกับใครโดยไม่จำเป็นเท่านั้นแหละ
พูดได้เร็ว
ปากน่าจะตัวประหลาด
หายช้าหน่อยสิ
ให้เจ้านี่แกล้งนำตัวเป็นตุ๊กตาแล้วมันจบที่ไหนกันล่ะ หิ้วตุ๊กตาตัวใหญ่ขนาดนี้มาด้วยยิ่งอายคนเขามากกว่า
เมาแล้ว
เฮ้ยเมารถเหรอไอ้ไม่ใช่เมากระเป๋าช้อปปิ้งแล้วเหรอนั่นไม่ได้นะเฮ้ย เอาละรีบซื้อเสร็จแล้วรีบกลับดีกว่า ผักกาดขาวแพงจัง
ผักกาดขาวหม้อไฟหมูพริกไทย
นี่รู้แล้วล่ะนะ นายกินหมดแน่นะฉันจะซื้อขนาดสิบคนกินให้เลย เนี่ยเหรอช่วยสมปรารถนา แค่คิดปุ๊บก็มาปั๊บแล้วเนี่ยนะ เวลาแบบนี้นะช่วยไล่มันไปไม่ใช่เหรอ
ถ้าไม่เห็นได้ก็ดีหรอก มันทรมานจริงๆนะ
ตอนนี้ก็เห็นเหรอ
นี่นี่เธอเริ่มมองเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอและเห็นได้ยังไงอะ
ฉันไม่รู้หรอก รู้แต่ว่าเป็นมาตั้งแต่เล็กๆแล้วล่ะ ถ้าเธอรังเกียจเหรอ ที่ฉันเป็นแบบนี้
เอ๊ะอะไรกันล่ะฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ
ฉันว่าแจ๋วดีออกนะอย่างฉันสิความรู้สึกช้าจะตายอะ
แจ๋วอะไรกันเนี่ย ทุกวันนี้ฉันอึดอัดจะแย่อยู่แล้วนะ
อ๋ออึดอัดยังไงเหรอ
ก็จะปวดหัวตลอดเวลา ตัวหนักๆแล้วก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอีกด้วย
เสียงเหรอ
เฮ้ยเสียงเหรอ
ฉันก็ได้ยินไม่ค่อยชัดหรอกนะ แต่ว่ามันฟังดูเจ็บปวดแล้วก็ทรมานด้วย
บางครั้งก็คิดแค้นด้วยใช่ไหมะ
อืม เพราะพวกเขาเป็นพวกที่ยังมีเรื่องคาใจอยู่บนโลกนี้ยังไงล่ะ
อ๋อแบบนั้นก็แย่ละสิ พวกนี้จุดพลังชีวิตด้วยไม่ใช่เหรอ
แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ก็พวกเขาเห็นฉันเป็นที่พึ่งนี่นา เหมือนกับเห็นแสงสว่างอยู่ท่ามกลางความมืดมิดแบบนั้นนั่นแหละ
แล้วตอนนี้ล่ะมีไหม
อืม
ว้าย
เออ
เอ้ย นี่นี่นี่เป็นไรหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เพราะเราคุยกันมาเลยมาใช่ไหมะ
ขอโทษนะดูเหมือนฉันจะโดนอีกแล้วล่ะ
เฮ้ โอ้ยตายแล้วทำไงดีล่ะเนี่ย
ขอโทษนะที่ฉันไปทักเธอน่ะ
เออคุณครับ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะไม่มีสิ่งชั่วร้ายอะไรเข้าสิงคุณหรอกครับ คุณน่ะไม่เป็นไรอยู่แล้วล่ะครับ เพราะไม่ใช่คนประเภทที่จะเรียกพวกมันมา เพราะฉะนั้นวางใจ <laughs> เออ
หยุดพูดสักทีเถอะค่ะ อย่างคุณอาจจะมารู้อะไรล่ะ เรื่องแบบนี้มันทรมานจริงๆนะ ฉันต้องได้ยินเสียงเรียกเสียงกรีดร้องทุกวันทุกคืนร่างกายก็เริ่มเฉยชาหัวก็ปวดอยู่ตลอดแถมยังรู้สึกเหมือนไม่ใช่ตัวของตัวเองอีกด้วย แค่คิดว่าฉันคงถูกอะไรเข้าสิงหรือถูกอะไรควบคุมอยู่ฉันก็กลัวจะแย่อยู่แล้วล่ะนะ
ปวดอีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรนะ
นายมายุ่งอะไรด้วยเล่า
นายก็เห็นว่าเขากำลังทรมาน เพื่อนฉันน่ะเป็นเด็กพิเศษไม่เห็นหรือยังไงฮะ
ฉันไม่เป็นไรแล้วล่ะไม่เป็นไร
จริงๆนะ
ฉันขอร้องล่ะช่วยเงียบกันหน่อย ถึงเราจะสื่อภาษากันไม่รู้เรื่องแต่ถ้าตั้งสมาธิดีๆเขาก็เข้าใจเราได้ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณเป็นใครนะ แต่ความทรมานของฉันน่ะคนธรรมดาอย่างคุณ ไม่มีวันที่จะเข้าใจแน่นอน เพราะฉะนั้นเลิกยุ่งกับฉันได้แล้ว โชคดีจังเลยนะคะ คนที่มองไม่เห็นเนี่ย
อาทาโกยากิ
อ๋อหนูเหรอ
โมโคน่า เออเออ เออเออ เฮ้ย แย่แล้ว
ไปเถอะ
เออ
คุณลุงจ้า ขอทาโกยากิหน่อยจ้า
เพราะอะไร
ทาโกยากิทาโกยากิเงินจ้าเงินจ้าเงินจ้าทาโกยากิทาโกยากิ
กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วจ้า
เป็นอะไรไปน่ะ หายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณรู้ด้วยเหรอครับ
อะไรเหรอ
คุณรู้อยู่แล้วสินะ
ก็รู้อะไรล่ะ
กับวิธีทำให้สิ่งที่สิงร่างผมอยู่ย้ายไปที่อื่นนะสิ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โกรธงั้นเหรอ
ผมทำใจไม่ได้
ทำไมล่ะ
ทำไมเหรอถึงผมจะคิดว่าถ้ามองไม่เห็นหรือว่าพวกมันหายไปได้ก็คงดีก็จริงแต่ผมก็ไม่เคยคิดจะผลักไสมันไปให้คนอื่นรับแทนเลยนะ
สิ่งลี้ลับตัวนั้นน่ะไม่ใช่ของของเธอสักหน่อย แต่สิ่งลี้ลับเป็นของที่ลอยอยู่ในอากาศ
ฮะ
ก็แค่มีคนปรารถนาจะได้มัน มันก็ช่วยให้สมปรารถนา มันก็เท่านั้นแหละ
สมปรารถนา แต่ว่า มันไม่ใช่เรื่องดีเลยสักนิดนะ
มนุษย์น่ะปรารถนาอะไรได้ทุกอย่างนั่นแหละ ทั้งความสุข แล้วก็ความทุกข์
โชคดีจังเลยนะคะ คนที่มองไม่เห็นเนี่ย
ถึงแม้ว่าผลของมันจะออกมาเลวร้าย แต่มนุษย์ก็มีอิสระที่จะปรารถนา และอิสระตรงนั้น ใครก็เข้าไปยุ่งไม่ได้ จะกลับแล้วเหรอ วาตานุกิคิมิฮิโร่ จำเอาไว้ให้ดีนะ สายสัมพันธ์ของเธอกับฉัน
สายสัมพันธ์
สายสัมพันธ์นั่นมันเกิดขึ้นมาแล้ว ระหว่างเธอกับฉัน แม้ว่าการพบกันจะสั้นหรือมีเหตุการณ์แค่เล็กน้อย แต่มันก็ยังคงมีอิทธิพลอยู่ แม้ว่าช่วงเวลานั้นจะสั้นแค่ไหน สายสัมพันธ์ที่ก่อตัวแล้วจะไม่หายไปง่ายๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคนเรา ล้วนแต่มีความหมายทั้งนั้น การที่เธอกับฉันได้มาพบกัน ก็มีความหมายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจงจำไว้ให้ดี
นายท่านคะ
ไม่ต้องห่วง สายสัมพันธ์ที่ก่อตัวแล้วไม่ขาดง่ายๆหรอก
เราแค่จะเข้าไปเอาเงินที่จ่ายไปก่อนคืนเท่านั้นแหละ เสร็จแล้วก็จะกลับทันที เอาละ
เกี่ยวก้อย สัญญา พันธะ สิ่งที่ห้ามทำลาย สิ่งที่ห้ามทรยศ เขียนหนึ่งพันเล่ม การโกหกโดยไม่รู้ตัวกับความจริงที่บิดเบี้ยว ความจริงที่บิดเบี้ยวกับการเปิดเผยเจตนาชั่วร้าย การเปิดเผยเจตนาชั่วร้ายกับการโกหกโดยไม่รู้ตัว อย่างไหนจะผิดมากกว่ากัน โฮลิกตอนต่อไป การพูดเท็จ ความปรารถนาของเธอฉันจะช่วยให้เป็นจริง